สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้านแก้วเจริญยนต์แทรกเตอร์นะครับวันนี้ผมพามาชมรถเกี่ยว ดี ซี เก้าห้า นะครับผมจะมารีวิวทดลองขับให้ดูนะครับ แล้วก็ทดสอบระบบนะครับของแต่ละคันนะครับว่าคันไหนใช้แบบไหนอะไรยังไงได้บ้างนะครับตรงไหนเสียบ้างนะครับ แจ้งไว้ได้ก่อนนะครับราคาเบาๆนะครับขายตามสภาพ ดี ซี เก้าห้า จี เอ็ม กับ จี เอ็ม Plus นะครับรถปี ห้าสี่ห้าห้า หรือ ห้ากว่าๆนะครับต้องไปเช็คเอานะครับอยู่ในเล่ม ชี้ว่าจะเอาคันไหนแบบไหนอะไรยังไงนะครับหรือโทรมาสอบถามเฮียแกโดยตรงเลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก หก แปด ห้า หนึ่ง แปด นะครับ ตอนนี้ผมอยู่บริเวณหลังร้านนะครับ เป็นโซนตามสภาพนะครับหรือพวกซากต่างๆนะครับ มีรถเยอะแยะมากมายเลยราคาเบาๆนะครับ รถเกี่ยวนะครับ ดี ซี เก้าห้า จี เอ็ม นะครับ จี เอ็ม Plus ราคาเท่ากันนะครับราคาคันละ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสามารถโทรมาคุยมาต่อรองได้นะครับ ผมพาไปชมทีละคันนะครับเริ่มจากบริเวณคันนี้ก่อนนะครับเป็นคันแรกนะครับเดี๋ยวผมรีวิวทดลองขับให้ดูนะครับ คันนี้เสียงเครื่องนิ่มๆเลยนะครับอันนี้คันแรกนะครับ ดี ซี เก้าห้า จี เอ็ม นะครับ เครื่องใช้ได้นะครับ ระบบไฮดรอลิกปากเกี่ยวนะครับขึ้นลงปกตินะครับ ไม่น่าเกลียดนะครับ ขึ้นลงปกติถือว่าไม่อืดนะครับไฮดรอลิกใช้ได้เลย แล้วก็ ตัว ตัวเกี่ยวนะครับนี่ ขึ้นลงปกติเหมือนกันใช้งานได้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาลองระบบเกี่ยวดูนะครับ ตู้สามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็ตัวเกี่ยวแข็งนะครับ ไม่สามารถเปิดใช้งานเกี่ยวได้นะครับ ลูกค้าต้องนำไปแก้ไขเองนะครับตามสภาพ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทสามารถโทรมาคุยมาต่อรองได้นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบระบบเกียร์ H นะครับเดินหน้านะครับ อ่าเดินหน้าปกตินะครับ ไม่มีเสียงเฟืองเสียงใดๆนะครับเดินสภาพลื่นๆเลย นี่ เลี้ยวขวาปกตินะครับ อ่าเลี้ยวซ้ายปกตินะครับ ถอยหลังปกตินะครับ เครื่องเกียร์ดีไฮดรอลิกดีนะครับเดินหน้าปกตินะครับ นี่เลย อ่า คันแรกค่อนข้างสมบูรณ์นะครับราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมพาไปชมคันที่สองนะครับ